ไหวที่เกิดขึ้นนะครับ ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่เชียงตุง ล่าสุดรัฐบาลเมียนมามีหนังสือยืนยันจะปล่อยตัวทั้งหมดพรุ่งนี้ที่ด่านท่าขี้เหล็ก ด้านมูลนิธิเอมมานูเอลก็ยืนยันนะครับว่าทั้งหมดนั้นเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์เช่นเดียวกับอีก 254 คนที่เมืองเล่าก่าย กำลังตกเป็นผู้ลี้ภัยสงคราม โดยกระทรวงการต่างประเทศก็อยู่ระหว่างการประสานกับทุกฝ่ายนะครับญาติคนไทยยื่นหนังสือถึงสถานทูตจีนและรัฐบาลไทยนะครับให้เร่งช่วยทั้งหมดก่อนการสู้รบจะรุนแรงขึ้น คุณธปนี ศรีชัยรายงานครับ
มีหนังสือยืนยันมาจากรัฐบาลเมียนมาแล้วว่าจะมีการส่งตัวคนไทย 41 คนมายังด่านพรมแดนท่าขี้เหล็กในวันที่ 18 พฤศจิกายน เพื่อส่งตัวมายังด่านพรมแดนแม่สายจังหวัดเชียงราย โดยกระทรวงการต่างประเทศแห่งสหพันธรัฐแห่งสหภาพเมียนมารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ดำเนินการประสานงานกับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงย่างกุ้งเพื่อช่วยเหลือคนไทยกลับบ้านโดยสัญญาว่าจะรับประกันความปลอดภัยสูงสุดโดยทั้ง 41 คนพักอยู่ในเมืองเชียงตุง ซึ่งวันนี้มีเหตุแผ่นดินไหวขนาด 6.4 ศูนย์กลางในเมืองเชียงตุง แต่ทั้งหมดปลอดภัย และจากเหตุที่มีการเลื่อนการเดินทางมาจากเมื่อวานนี้ เพราะทางการเมียนมาต้องทำการคัดกรองประวัติ ซึ่งพันเอกณทีทิมเสน ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก ประธานคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาหรือ TBC ได้เดินทางไปพูดคุยกับพันเอกตูล่าสอวินโซ ผู้บังคับการยุทธศาสตร์ท่าขี้เหล็ก ที่ห้องรับรองด่านศุลกากรจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาทราบว่าการประสานงานในระดับรัฐบาลได้รับการอนุมัติจากทางการเมียนมาแล้วจะดำเนินการเคลื่อนย้ายคนไทยทั้ง 41 คนมายังประเทศไทยเพื่อรับกลับและส่งตัวเข้าสู่กระบวนการคัดกรองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ที่เตรียมการไว้แล้วที่มณฑลทหารบกที่ 37 จังหวัดเชียงรายขณะที่นายจารุวัฒน์จินมันคารองประธานมูลนิธิเอ็มมานูเอลเปิดเผยว่าเนื่องจากทางการเมียนมาต้องการหลักฐานว่ากลุ่มคนไทยทั้ง 41 คนเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์ไม่ใช่ผู้ลักลอบเข้าเมืองมาประกอบอาชีพผิดกฎหมายถึงได้ส่งหลักฐานทั้งหมดเช่นแชทข้อความหลอกไปทำงานภาพที่กลุ่มแรงงานถูกทำร้ายร่างกายไปให้ผู้อำนวยการกองคดีค้ามนุษย์กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เพื่อขออัยการสูงสุดเร่งดำเนินการตามกฎหมายคดีระหว่างประเทศมายังทางการเมียนมารับรองว่ากลุ่มคนไทยเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์เพื่อให้ทางการเมียนมาพิจารณาอนุญาตให้คนไทยทั้ง 41 คนเดินทางกลับได้
บางคนเขาก็กลัวเฮ้ยเป็นงานผิดกฎหมายหรือเปล่าสมัครใจไปหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างผู้ปกครองบางคนเนี่ยตอนแรกไม่กล้า ไปแจ้งความอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ไปแจ้งความแล้วลูกเราจะถูกจับหรือเปล่ามันเป็นการหลอกล่อครับจริงๆเขาอ้างว่าจะไปทำงานย่างกุ้งนะครับเพราะว่าย่างกุ้งมันก็เมืองหลวงมันก็ดูจะปลอดภัยใช่ไหมครับแต่พอไปถึงในมันดาเลย์ปุ๊บมีคนรับเข้าไปเหล่าไก่ มันเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษตรงนั้นก็เป็นปัญหาอยู่แล้วพออยู่ในตึกก็จบเลยครับคราวนี้ก็คือถูกบังคับละครับจริงๆเราอยากจะให้กำลังใจทางครอบครัวก่อนว่าไม่เป็นไรครับจริงๆไปตรงนั้นอ่ะ เขาถูกหลอกมาจริงๆเรามาคัดแยกเข้าสู่ระบบกฎหมายมาคัดแยกกันคัดกรองกันเอาข้อเท็จจริงมาคุยกันเตือนประชาชน นะครับที่อาจจะมีลูกหลานหรือว่ามีญาติพี่น้องเนี่ยเตือนนะครับว่า อย่าเข้าไปเลยในงานที่บอกว่าออนไลน์ใน ในประเทศเพื่อนบ้าน
นางกาญจนาพัชรโชคโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่านอกจาก 41 คนไทยที่รอการปล่อยตัวยังมีอีก 2 กลุ่มคือกลุ่มที่เคยอยู่ในค่ายทหารและปัจจุบันย้ายไปอยู่โรงพยาบาลใกล้เคียงจำนวน 165 คนและกลุ่มที่นายจ้างปล่อยตัวออกมาแล้วพำนักอยู่ในที่ปลอดภัยและกลุ่มที่อยู่ระหว่างการรอทางการส่งตัวไปรวมกับคนไทยกลุ่มใหญ่จำนวน 89 คนและกลุ่มที่อาจยังอยู่ในที่ทำงานและนายจ้างยังไม่ปล่อยตัวประมาณ 40-50 คนซึ่งเป็นกลุ่มที่น่ากังวลเนื่องจากเคยมีการติดต่อกับสถานทูตแต่ขาดการติดต่อไปจึงไม่ทราบว่าอยู่ที่ใดหรือหลบซ่อนอยู่จุดไหนจึงยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งเฉยกำลังเร่งนำทุกคนออกมาอย่างปลอดภัยและได้ทำการพิสูจน์สัญชาติทั้ง 254 คนแล้วพร้อมเดินทางทันทีเมื่อการเจรจาสำเร็จ
ตอนแรกเราก็คาดหวังว่าจะสามารถเคลื่อนย้ายมาที่ท่าขี้เหล็กได้แล้วก็ข้ามฝั่งมาประเทศไทยได้ อย่างเร็วปรากฏว่ายังไม่ได้ยังต้องรอกระบวนการคัดกรองของฝ่ายเมียนมาเช่นกันเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของที่เขาปราบปรามกลุ่มพวกที่เข้าไปทำเรื่อง call center อะไรต่างๆงั้นเขาต้องมีกระบวนการที่คัดกรองทางกฎหมายของเขาอยู่พอสมควรเช่นกันแต่ว่ากลุ่ม 41 คนเนี่ยอย่างน้อยก็มาอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วนะคะกลุ่มที่เราเป็นห่วงมากกว่าคือกลุ่มที่ยังอาจอยู่ในพื้นที่ทำงานและนายจ้างยังไม่ได้ปล่อยตัวออกมาซึ่งอันนี้คาดว่าน่าจะเหลืออยู่ราว 40-50 คนนะคะเป็นคนที่เหมือนกับสถานทูตเคยได้รับการติดต่อแล้วนะคะแล้วก็ อาจจะขาดการติดต่อกันไปก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้อยู่กับนายจ้างหรือว่าได้มีการ หลุดออกมาหลบอยู่ตรงไหนหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไป
ขณะที่กลุ่มญาติและครอบครัวของคนไทยที่ติดค้างอยู่ในเมืองเล่ากายเข้ายื่นหนังสือถึงสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยเพื่อขอให้เปิดช่องทางการช่วยเหลือและอพยพคนไทยกว่า 200 คนเข้าลี้ภัยในจีนโดยเร็วที่สุดเนื่องจากจะมีการสู้รบครั้งใหญ่และยืนยันว่าทุกคนถูกหลอกไปทำงานเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์เพราะถูกซ้อมทรมานจะถูกทำร้ายร่างกายอย่างโหดเหี้ยมและทุกคนจะถูกยึดโทรศัพท์ไม่ให้ติดต่อกับทางบ้านมีภาวะเครียดจนคิดฆ่าตัวตายจึงขอให้ช่วยเหลือลูกหลานด้วยและเมื่อกลับมาก็จะไม่ให้ไปทำงานต่างประเทศอีกแล้วซึ่งทั้งหมดอยู่ในสถานการณ์สงครามมากว่า 1 เดือนแล้วด้วย
แต่ละคนนี่ก็คือเกิดความเครียดบางคนถูกทรมานร่างกายนะคะบางคนก็คือเครียดจนคิดอยากจะฆ่าตัวตายลูกเราก็เป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะที่ถูกหลอกเขาไม่ได้เต็มใจไปนะคะไม่ได้เต็มใจไปทำงานที่นั่นเลยแล้วข้างในเขารายงานบอกมาว่าเขาเหมือนกับว่ารายงานออกมาว่า วันที่18เนี่ยมันจะมีสงครามที่แบบว่าล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็ทีมจีนจะกลับมาอีกครั้งแต่เนี่ยเราก็กังวลว่าลูกเราอ่ะจะได้รับอันตราย
คือเราติดต่อเขาไม่ได้หรอกแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่ที่เขาประสานกับน้องข้างในเนี่ยว่าเด็กอยู่ตรงนี้ เราก็สบายใจแล้วว่าอยู่ตรงนี้แต่ทีเนี้ยคือตรงเนี้ยเรารอเหมือนพม่าเนี่ยเขาอนุมัติแล้วก็ส่งคนไทยชุดเนี้ยกลับเข้าประเทศไทยคือหลานเราอ่ะไม่ค่อยน่าห่วงแล้วแต่คนที่น่าห่วงคือคนที่อยู่100 200 กว่าคนเนี่ยที่เขาจะเกิดสงครามเนี่ยคือถ้าเขาออกไม่ได้เนี่ยภายในวันที่18เนี่ยคือเราไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น
นอกจากนี้กลุ่มญาติและครอบครัวคนไทยที่ติดค้างอยู่ในเมืองเล่ากายยังได้ยื่นหนังสือที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลเพื่อขอความเมตตาเร่งรัดช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์และผู้ลี้ภัยชาวไทยในเมืองเล่ากายผ่านเส้นทางประเทศจีนซึ่งถือว่าปลอดภัยที่สุดโดยขอให้เร่งดำเนินการภายใน3วันนี้เพราะอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายมากขณะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่ามีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ทางการจีนเพื่อขอนำตัวทุกคนออกมาโดยเร็วที่สุดแล้วทัพนีเอศรีชัยข่าว3มิติรายงาน
พักสักครู่